สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ หัวข้อนี้คือเบื้องบนคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับตัวคุณและจะสื่ออะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคำว่าคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับตัวคุณมันเหมือนกับว่ามองคุณเป็นเป็นคนยังไงเป็นคนแบบไหนนั่นแหละนะคะ เบื้องบนนี้คือเทวพรหมนะเอ้เทวโลกเอ่อเทวโลกเทวพรหมแบบนี้ได้เลยนะคะ หรือเบื้องสูงนั่นเองเนาะมาดูกันว่าเบื้องสูงนั่นแหละนะเขามองคุณเป็นยังไงนะแล้วคิดเห็นยังไงจะสื่ออะไร มาดูกัน ขอพลังงานชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ดูแบบสนุกสนุกไม่ต้องจริงจังหรือซีเรียสอะไรมากนะคะ มาดูกันนะคะ พลังงานชาวราศีธนูลัคนาธนูมา โอ้โห สุดยอดเลย ใบแรกคือพระพรหมขึ้นมาเลยนะคะ โอ้ยแม่หมอลืม ยังเปิดไม่ครบเลยตกใจกับไพ่ใบแรก คือเป็นไพ่ที่ดีมากๆ แม่หมอต้องบอกอย่างนี้เลยนะ ใบที่ห้าสิบเก้า เดี๋ยวเรามาฟังกัน เดี๋ยวแม่หมอเปิดให้ครบก่อนนะคะ มาดูต่อ อืม อ่า สัมมนขาตา อันนี้อะไร โอ้โห พระแม่สรัสวดี นี่ สีดาลุยไฟมานะคะ โอ้โห แล้วก็พระพิฆเนศมาด้วย นะคะ อืม องค์พ่อพระพิฆเนศมา อ่ะ มาดูกันนะคะ ใบแรกเลยเป็นพระพรหม พระพรหมเนี่ยนะคะ บ่งบอกถึงความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาด้วยนะคะ อ่า บ่งบอกถึงในเรื่องของสติปัญญาความรู้ รู้ทั้งทางโลก รู้ทั้งทางธรรมนะไพ่ใบนี้เนี่ยยังบ่งบอกถึงในเรื่องของสติปัญญาอันล้ำเลิศ แล้วเป็นคนที่ชอบศึกษาหาความรู้แบบนี้ก็ได้ แล้วเวลาศึกษาหาความรู้อะไรก็จะเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว เพราะว่าตัวคุณเองเนี่ย คุณมีในเรื่องของลางสังหรณ์ด้วยนะคะ ไพ่ใบนี้จะบ่งบอกถึงในเรื่องของการหยั่งรู้ภพชาติยังได้เลย แต่อันนี้ต้องสำหรับคนที่เจริญในเรื่องของฌานนะ เออจะมีคุณวิเศษตรงนี้ขึ้นมาได้ง่ายดายต้องเป็นแบบนั้นนะคะ บางคนเป็นได้ครูบาอาจารย์เขาแบบนี้นะ เป็นถึงครูบาอาจารย์คนอื่นอย่างเงี้ย สามารถสอนคนอื่นได้ด้วย เนี่ยคุณเป็นแบบนั้น คุณเป็นคนที่มีปัญญา คุณเห็นไหมดอกบัวเบ้อเร่อเลยนะ ดอกบัวใหญ่มากๆนะคะ รองรับอยู่ นะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ตัวคุณเองก็มักจะเป็นคนที่ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือ ได้เช่นกันจะทำกิจการงานใดคุณจะเจริญก้าวหน้าได้อย่างง่ายดายแล้วก็รวดเร็ว การค้าการขายร่ำรวยหรือดวงมีทรัพย์ ดวงมีในเรื่องของการเงิน แล้วไพ่ใบนี้หรือเลขนี้นะยังเกี่ยวข้องกับการติดต่อต่างชาติต่างประเทศได้ดีด้วย บางคนคบหากับชาวต่างชาติต่างภาษาได้หมดเลย นะคะ ติดกับไพ่ใบนี้แม่หมอจะบอกอย่างนี้ว่า ชาวราศีธนูลัคนาธนูเนี่ยนะ เอ่อไพ่ใบนี้มันหมายถึงการหลอกลวงนะคะ มันหมายถึงการหลอกลวง แต่แม่หมอมองว่าใครที่จะหลอกคุณน่ะยาก ถ้าคุณไม่ยอมให้หลอกนะคะ แต่จะมีคุณอาจจะเจอคนแบบนี้ หรืออาจจะเป็นพวกมิจฉาชีพเข้ามาในชีวิตคุณเยอะแยะมากมายแบบนี้ก็ได้ ไพ่ใบนี้มันเป็นเหมือนเสมือนเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะ ถ้ามีกรณีคนอื่นเข้ามาทำอะไรคุณนะนะคะ แต่ไม่มีใครทำอะไรคุณได้ เนื่องจากไพ่ใบแรกมาเป็นพระพรหมเลย เป็นเกี่ยวกับในเรื่องของปัญญาเป็นหลัก แต่ไพ่มันสลับกลับกันได้ หรือถ้าไม่อย่างนั้นตัวคุณเองเป็นแบบนี้ซะเอง อันเนี้ยมันก็เหมือนกับว่าเบื้องบนก็มาสื่อให้รู้เหมือนกันนะว่าอย่าทำเนาะ อย่าทำในเรื่องที่ไม่ดี หรืออย่าทำในสิ่งที่มันผิดศีลผิดธรรมนะคะ เพราะมันจะนำความผิดหวังความเสียใจ เกิดขึ้นกับตัวคุณเองได้ เช่น ชีวิตคู่ไม่สมหวังเลิกลาหย่าร้างเป็นม่ายสูญเสีย ทรมานผิดหวังหลายๆเรื่อง จะเจอเจอก็เจอคู่เวรคู่กรรมเนี่ยแบบนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขามาบอกจะสื่อก็คืออย่าทำอะไรที่มันหลอกลวงคนอื่นหรือ หรือสิ่งที่ไม่ดีนะ แต่อีกกรณีหนึ่งชาวธนูที่ไม่ได้เป็นคนที่ชอบหลอกลวงคน แต่อาจจะเป็นด้วยว่าตัวคุณเองจะเป็นคนที่ผิดหวังง่ายก็ได้ อืม ตัวคุณเองอาจจะเจอที่เป็นเป็นคนที่ผิดหวังง่าย หรือว่าเอ่อเจอเรื่องวิบากกรรมเยอะอ่าแบบนี้ก็เป็นได้ด้วยเช่นกันนะคะอืมไพ่มันสามารถสลับสับเปลี่ยนหรือสลับกลับกันได้นะมันเป็นแบบนั้นนะคะ คุณนะเป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถแบบนี้นะคะ สามารถทำงานได้หลากหลายอย่างเลยนะทำงานได้หลายเขาเรียกอะไรนะหลายวงการพร้อมๆกันเออแบบนี้ก็ได้ แม้แต่กระทั่งในเรื่องของศาสตร์ลึกลับ คุณก็ทำได้ ชาวราศีธนูเนี่ยเป็นคนที่มีความทันสมัยในตัวเองนะคะ สามารถเรียนรู้ได้ทุกศาสตร์อะดนตรีเพลงสิ่งที่มันสร้างสรรค์ สิ่งที่มันเป็นอะไรก็แล้ว แต่คุณสามารถไปได้หมดทำได้หมดแบบนี้เป็นต้น อีกอย่างคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งเทพเทวาหรือว่าเบื้องบนอาจจะมองว่าคุณเป็นคนที่สวยก็ได้ อันนี้แม่หมอพูดถึงเฉพาะผู้หญิงก่อนนะเออคุณเป็นคนที่สวย คุณเป็นคนที่ดูสง่างามแบบนี้ก็ได้ คุณเห็นไหมอันนี้ก็ยังเป็นดอกบัวขึ้นมาอีกเลยนะคะ อืม ยังเป็นดอกบัว ดอกบัวใหญ่อะเออ ขึ้นมาอีกนะ บ่งบอกถึงในเรื่องปัญญาเยอะนะ ชาวธนูเนี่ยนะคะ เป็นคนใจกล้า ใจกล้าร้อนแรง อ่า แบบนี้เป็นต้น แต่ต้องระวังในเรื่องของโทสะจริตนะคะ นี่สีดาลุยไฟขึ้นมา คือความร้อนแรง คือความโทสะจริตที่แรงกล้าแบบนี้เป็นต้น เวลาไม่พอใจ เวลาเกิดอะไรขึ้นมาแบบเนี้ย มันอาจจะแบบ ปะทุขึ้นมาเลย เออ เผาผลาญขึ้นมาเลย มันเป็นอาการนั้นได้ด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านอยากจะสื่อคือในเรื่องของอารมณ์ บางครั้งอารมณ์มันแรงเกินไป หรือว่าตัวคุณเองอาจจะเป็นคนที่เครียดคิดเยอะคิดมาก เป็นคน <coughs> เป็นคนที่ เอ่อ ร้อนรุ่มอ่ะ <laughs> จะบอกอย่างนั้นก็ได้นะคะ หรือแบบบางคนร้อนอกร้อนใจอ่ะ เป็นคนจะบอกว่ายังไงดี อารมณ์มันขึ้นเร็ว อืม อารมณ์มันขึ้นเร็วนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกเลยนะ คุณเป็นคนโศกเศร้าง่ายเหมือนไพ่ใบนี้นะคะ ถ้าคุณไม่ได้เป็นคนกระล่อนหลอกลวงคนอื่น คุณก็จะเป็นคนที่โศกเศร้าง่าย เสียใจง่าย ผิดหวังง่าย จะเป็นแบบนั้น นะคะ อืม แล้วก็ระวังในเรื่องของอารมณ์ด้วยนะ แต่ถ้าถามว่าใครจะหลอกคุณแม่หมอมองว่ายาก ถ้าคุณไม่ยอมให้หลอกจริงๆนะ อืม เพราะว่าไพ่แห่งปัญญาขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะคะ จริงๆแล้วจิตใจคุณเป็นคนที่จิตใจดีมากๆ มีพระพรหมขึ้นมาใบแรก มีเมตตากับคนอื่นนะ อืม แต่เนื่องจากถ้าจะทำอะไรผิดเนี่ย แม่หมอมองว่ามันก็คงที่จะมีเหตุการณ์หรือมีสาเหตุอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณต้องทำแบบนั้นแหละ แม่หมอเชื่ออย่างนั้นนะ อืม แล้วก็มีพระพิฆเนศขึ้นมาด้วย นะคะ มีองค์พ่อพระพิฆเนศขึ้นมาเนี่ย แม่หมอมองว่าตัวคุณเองเวลาขอพรอะไรมักจะได้รับพร หรือเบื้องบนน่ะ คอยประทานพรให้กับคุณตลอดเวลาเลย อันนี้คือสิ่งที่ท่านจะสื่อเลยนะ ว่าสิ่งที่คุณขอพรน่ะ ท่านช่วยเหลือคุณอยู่นะ ท่านให้คุณอยู่นะ แต่ว่าท่านก็ให้ได้ เหมือนกับว่าให้ได้เท่าที่ท่านจะช่วยคุณได้อะ เข้าใจตรงนี้ไหม คือคนเราเนี่ยมันต้องมีในเรื่องของพื้น พื้นบุญพื้นบารมีของตัวเองมาส่วนหนึ่งก่อนนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นเทพเทวาจะช่วยให้ให้ช่วยเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ยไม่สามารถทำได้ เราต้องมีบารมีของเรามาแล้วส่วนหนึ่ง แล้วส่วนที่ เหลือเนี่ยท่านจะเติมเต็มให้แบบนี้ นะคะ ไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกถึงในเรื่องของญาณวิเศษด้วยนะคะ เหมือนใบแรกเลยนะคะ ชาวธนูเนี่ยมี sixth sense ลางสังหรณ์หรือว่าอะไรสัมผัสที่หกที่แม่นยำที่มันเหนือกับธรรมชาติ คุณก็สื่อเรื่องเร้นลับนี้ได้เหมือนกันนะคะ อืม สื่อได้เหมือนกัน อีกอย่างหนึ่งนะ ชาวธนูคุณต้องตั้งมั่นในคุณธรรมและความดีนะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จสมหวังในสิ่งที่คุณต้องการ มันเหมือนกับว่าถ้าคุณอยากได้อะไรคุณจะง่ายกว่าคนอื่น แต่มันมีข้อแม้แค่อย่างเดียวคือคุณต้องเป็นคนดี คุณต้องอยู่ในคุณธรรมความดีไม่เบียดเบียนคนอื่น อยู่ในศีลนะอยู่ในกฎหมายกฎระเบียบความถูกต้องทั้งหลาย แค่นี้เองเนี่ยแค่นี้เองนะที่ท่านจะสื่อ แล้วทุกอย่างคุณขออะไรก็มักจะสำเร็จแล้วก็สมหวัง อืม เนี่ยท่านแจ้งมาแบบนี้เนาะ อ่ะมาดูกันต่อนะคะ อุ๊ยอุ๊ยตายแล้ว อ่ะ มาต่อกัน ไพ่เป็นใบใหญ่มาก <laughs> นะคะ ล้นมือแม่หมอ อ่ะ มาดูกันต่อนะคะ เบื้องบนคิดเห็นยังไงอีกนะคะ โอ้โห พระยาครุฑสุดยอดมากๆ อ่า กามเทพนะคะ โอ้ ราวณะ ราวณะนี่อสูรนะ เอ่อ ธัญลักษมีสุดยอด อ่า แล้วก็มาอะไร กฤษณะเหล่านางโคปี ชาวธนูเนี่ยนะคะ สิ่งที่เห็นคุณเป็นคนที่มีอิทธิพลไหมอืมหรือว่าเวลาคุณจะแผ่ขยายอิทธิพลอะไรของคุณเนี่ยนะคุณจะทำได้กว้างขวางยิ่งใหญ่แล้วก็ใหญ่โตแบบมากๆเลยแต่อันเนี้ยแม่หมอต้องบอกอย่างนึงนะว่ามันไม่ใช่ทุกคนเพราะว่าคนที่มาฟังอ่ะมีทั้งคนที่มีวาสนาบารมีมากกับวาสนาบารมีน้อยซึ่งมันไม่เท่ากันเลยนะคะแต่คนที่เขาทำได้อ่ะมันมีส่วนใหญ่ชาวธนูมักไปเกี่ยวข้องกับต่างประเทศ การเดินทางไกลการเดินทางไปอยู่ต่างประเทศไปใช้ชีวิตต่างประเทศการมีเป็นคนที่มีชีวิตที่อิสระ มีอำนาจมีทรัพย์สินมีทรัพย์สมบัติมีพลังเออเนี่ยมันจะเป็นอาการนั้น นะคะชาวธนูจะเป็นคนที่มีสมบัตินะไม่ว่าคุณจะหาเองหรือใครจะหาให้คุณคุณจะมีสิ่งสิ่งนี้มาเลยเหมือนกับว่าตัวคุณเองมีบุญวาสนามีบารมีมามากนะคุณดูแต่ไพ่ใบแรกเห็นไหมเป็นพระพรหมขึ้นมานะคะบ่งบอกถึงมาด้วยบุญด้วยบารมีจริงๆด้วยวาสนาจริงๆด้วยความยิ่งใหญ่จริงๆบางคนตำแหน่งหน้าที่การงานมีเกียรติยศมีชื่อเสียงยิ่งใหญ่เลย นะคะเช่นการทูตอย่างเงี้ยนะคะนักการต่างประเทศนักการทูตแบบนี้เป็นต้นบางคนใหญ่ได้ถึงระดับนั้นเลยนะคะ อืม แล้วก็เป็นคนที่มักจะแบบได้รับการอุปถัมภ์จากผู้ใหญ่แล้วก็ได้รับเกียรติในสังคมอย่างมากด้วย อืมตัวคุณเองชอบศึกษาหาความรู้ตลอดเวลานะเอ่อเป็นคนที่ทะยานนะทะยานหาความรู้หาสิ่งแปลกใหม่ให้กับตัวเองเสมอๆเรียกว่ามีพลังอำนาจมากจริงๆนะเกี่ยวกับพระยาครุฑเนี่ยนะคะอ่าติดกับไพ่กามเทพด้วยนะแม่หมอจะบอกอย่างนี้ว่า <laughs> ชาวราศีธนูลัคนาธนูเนี่ยนะคะมีเสน่ห์มากนะแล้วมันเหมือนกับว่าเวลาคุณรักใครเนี่ยคุณเป็นคนรักจริงนะ เออเวลาคุณรักใครอ่ะคุณจะรักแบบจริงจังรักแบบปักอกรักแบบทุ่มเทเนี่ยมันจะเป็นรักแบบนั้นเลยนะคะเออรักใครรักแบบรักคนเดียวจะส่วนใหญ่จะเป็นอย่างเงี้ยที่แม่หมอเห็นนะ รักใครชอบใครจะมุ่งเป้าไปที่คนนั้นคนเดียวแล้วก็มักจะไม่พลาดมีโอกาสการได้แต่งงานสูงนะคะเออมีโอกาสการได้แต่งงานสูงนะเราไปติดกับไพ่ราวณะด้วยนะคะราวณะนี่แปลว่าอสูรนะแปลว่าอสูรเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เอ่อชาวธนูเนาะอย่างที่บอกนะต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์อารมณ์แรงเหมือนกันนะไม่ใช่อารมณ์ไม่แรงอารมณ์แรงนะคะเออบางครั้งเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องการสู้รบ นะคะการทำลายความโกรธเกรี้ยวความใจร้อนเอาแต่อารมณ์เอาแต่ใจ แบบนี้อันนี้ต้องระมัดระวังแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือธนูก็ลุ่มหลงง่ายอยู่เหมือนกัน นะคะ ลุ่มหลงง่ายแบบนี้นะแล้วก็มักไปเกี่ยวข้องกับบางคนไปเกี่ยวข้องกับเล่ห์เหลี่ยมกลโกงแบบนี้ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะบางคนอาจจะไม่ได้เกิดทุกเรื่องอาจจะบางเรื่องแบบนี้ก็ได้นะคะมันไม่ไม่ไม่ได้เสมอไป นะอืมแต่ถ้าในเรื่องของการสู้รบการปะทะอะไรเงี้ยต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ตัวคุณเองด้วยเช่นกัน อืม ธนูเนี่ยก็มัวเมาลุ่มหลงได้เหมือนกันนะ โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินหรือความโลภอะไรเงี้ย บางคนหลงไปแบบในเรื่องของความเพลิดเพลิน อืม หลงเพลิดเพลิน เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ความสุขความสบายต่างๆนานาแบบนี้นะ แล้วก็มีไพ่พระแม่ธัญลักษมีขึ้นมาบ่งบอกถึงธนูอะ เป็นคนรวย เป็นคนที่มีทรัพย์สมบัตินะ เออ จะเป็นคนที่มี มีเงินทองใช้ มีทรัพย์สิน มีทรัพย์สมบัติ แบบนี้จะไม่ได้แบบทุกข์ยากเกี่ยวกับในเรื่องของเงินทองสักเท่าไหร่นัก อืม บางคนเกิดมาพ่อแม่ก็หามาให้แล้วอะ เงินมาทอง เงินทองมากองตรงหน้าแบบเนี้ย เออ มักจะเป็นแบบนั้นนะคะ หรือไม่ตัวคุณเองก็สามารถหาเองได้ เนี่ย มันจะเป็นแบบนี้นะคะ หรือว่าต่อยอดธุรกิจ หรือว่าทำให้การเงินมันเพิ่มแผ่ขยายมากขึ้นได้ แบบนี้ก็ได้ด้วยเช่นกัน อืม ธนูเนี่ยเป็นคนที่รักความสนุกสนานเหมือนกันนะ ความสนุกสนานรื่นรมดนตรี อะไรแบบเนี้ย บางทีก็มีในเรื่องของความละเอียดอ่อน ความละมุนละไม หรือเป็นคนที่มีรสนิยม เป็นคนที่มองโลกอย่างมีศิลปะ อืม บางครั้งมันเป็นในทางอารมณ์ศิลปินแบบนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ แต่อย่างที่บอกแหละ ถ้ามันเราเรามีอารมณ์แบบนี้มากขึ้นเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย บางครั้งมันบังสติปัญญา มันทำให้เราหลงผิด ไม่ใช่เลยหรอกนะคะ มัน มันก็จะมีทั้งส่วนดีและส่วนไม่ดีเนาะ อืม มาดูกันต่อนะคะ เบื้องบนคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับตัวคุณอีกนะคะ โอ้โห กฤษณะจำแลงนะคะ อ่า ศิวะคงคา พระนางคานธรี โอ้ พระตรีมูรติมาด้วยนะคะ แล้วก็พระแม่ธรณี อ่า พระแม่ธรณีบีบมวยผมมาเลยนะ มาด้วยบุญด้วยวาสนาด้วยบารมีจริงๆนะคะ ตัวคุณเอง อ่ะ มาดูกันที่ใบแรกนะ กฤษณะจำแลง ธนูเนี่ย บางคนเจ้าชู้เหมือนกันนะ จะว่าไปนะคะ เออ บางคนคบเยอะ <laughs> บางคนคบเยอะก็มีนะ เออ แต่ว่าถ้าเลือกใครแล้วก็คือคนเดียว เออ ก็จะเป็นแบบนั้น อืม แต่ถ้าไม่อย่างนั้นนะก็คือจะคบคนนั้นคุยคนนี้อะไรแบบนี้ ถ้ายังไม่ได้แบบตัดสินใจเลือกที่จะจริงจังกับใครคนใดคนหนึ่งนะ จะเป็นแบบนั้นเลย อืม แล้วถ้าเกิดว่าชอบใครเนี่ยมักจะไม่พลาดด้วย ธนูเป็นแบบนี้ มักจะสมหวังสมความปรารถนาในเรื่องของความรักอะ่ะ คือเนื่องจากว่าตัวของคุณเองอะ่ะ มีเสน่ห์เยอะด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาคุณชอบใครเขาก็มักจะชอบคุณเช่นกัน อืม มีความอ่อนไหวง่ายเหมือนกันนะ อ่อนไหวง่ายจินตนาการสูงนะคะ เอ่อ แล้วก็มีเขาเรียกอะไรนะ มีความเข้าอกเข้าใจคนอื่นได้ดีนะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเช่นกันนะคะ ธนูเนี่ยแม่หมอมองว่าคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความลับกับคนอื่นไหม คุณเหมือนกับว่ามักแบบเขาเรียกอะไรนะ เปิดเผยอ่ะ เออ เป็นคนเปิดเผย เป็นคนที่ไม่ค่อยมีเงื่อนงำหรือว่ามีอะไรแอบแฝงกับคนอื่นสักเท่าไหร่นะ แม่หมอว่าเป็นอย่างนั้นนะคะ มักจะเปิดเผยตัวตนเป็นยังไงก็แสดงให้คนนั้นคนนี้เห็นอะไรอย่างเงี้ย อืม มันบ่งบอกถึงเรื่องของความจริงใจอย่างหนึ่งเลยนะสำหรับชาวธนูนะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือชีวิตของคุณมักมีโอกาสให้เลือกต่างๆมากมาย มีสิ่งดีมากมายเข้ามาในชีวิตของคุณแบบนี้ด้วยเช่นกัน นะ ระวังนิดนึงอ่ะก็คือในเรื่องของอารมณ์ นะ ในเรื่องของอารมณ์ ในเรื่องของความใจร้อน การทำอะไรไม่ทันคิดบางครั้งมันวู่วาม แล้วก็ธนูนะหูเบานะ อย่าหูเบามาก บางทีใครกล่อมใครพูดอะไรบางทีก็เชื่อเขาไปหมดอย่างเงี้ย อืม มันเป็นแบบนั้นได้ด้วยนะ แล้วอีกอย่างชาวธนูเป็นเหมือน ไปไม่สุดอะเข้าใจไหมเออ จะไปไม่สุด ทำอะไรก็มักที่จะทำแล้วแบบมันไม่สุดตรงนั้นน่ะ เออ มักจะเป็นคน มักจะเป็นคนแบบนี้ ไพ่พระตรีมูรตินี่ก็เด่นในเรื่องของความรักนะ อืม เด่นในเรื่องของความรัก รักเยอะ รักแยะ <laughs> ส่วนใหญ่จะสมหวังนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของความรัก อืม แม่หมอมองว่าน่าจะน้อยคนน่ะที่จะมีปัญหาเรื่องความรักหรืออกหัก แต่ถามว่ามีไหมมี มีไพ่ใบนี้ขึ้นมานะคะ มีบ้างเหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่อะจะประสบความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องของความรัก เพราะฉะนั้นวิบากกรรมบางคนมันไม่เท่ากัน แต่แม่หมอต้องพูดถึงแบบส่วนใหญ่เนาะ เอ่อ ส่วนใหญ่จะสมหวังเรื่องความรักจะเป็นแบบนั้น นะคะ หรือว่ามีโอกาสได้แต่งงานสูงแบบนี้ก็ได้ตัวคุณอะนะคะ มีพระแม่ธรณีขึ้นมา อืม พระแม่ธรณีบีบมวยผม ธนูส่วนใหญ่จะมีในเรื่องของทรัพย์สินที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องที่ดิน เอ่อ ที่ดิน บ้าน บางคนมีบ้านหลายหลัง บางคนมีที่ดินหลายผืน เนี่ยแบบนี้นะ เออ พอไพ่ใบนี้บ่งบอกแบบนั้น เอ๊ะ ทำไมแม่หมอเห็นไพ่ที่เกี่ยวกับกรรมเก่ากรรมเก่าขึ้นมาเยอะมากๆเลย ธนูต้องระมัดระวังนะ อืม อันนี้คือที่แม่หมอเห็นแม่หมอก็จะเตือนเฉยๆเนาะ มันเหมือนกับว่าชีวิตมันจะได้รับวิบากกรรมด้วยเหมือนกันนะคะ มันมีสิ่งที่ดีเยอะแยะเข้ามาที่แม่หมอเห็นนะ แต่วิบากกรรมที่มันเข้ามาขวางอ่ะ มันก็เยอะเหมือนกัน ถึงแม่หมอถึงได้บอกไงบางครั้งมันทำให้คุณไม่สุด บางครั้งรวยนะแต่รวยไม่สุดจนจนไม่สุด หรือเนี่ยมันจะเป็นอาการไม่สุด หรือบางทีทำงานจะประสบความสำเร็จก็สำเร็จไม่สุด มันจะเป็นอาการนี้นะ เนี่ย เพราะฉะนั้นชาวธนูอย่าทำในสิ่งที่มันผิดบาป ผิดศีล ผิดธรรมนะ หรือสิ่งที่ไม่ดีต่างๆนะคะ ไพ่แห่งวิบากขึ้นมาหลายใบเหมือนกัน อืม แม่หมอว่าจะไม่พูดนะ ใบแรก ใบที่สอง ใบที่สามเนี่ย ขึ้นมาอีกใบที่สี่จนต้องพูดอะนะคะ เรื่องเรื่องอันเนี้ย อืม เพราะฉะนั้นถ้าไพ่แบบนี้มันขึ้นมาเยอะมันบ่งบอกถึง วิบากกรรมที่คุณจะเจออุปสรรคมากมายต่างๆนานาแม่หมอจะบอกงี้ต่อให้คุณมีปัญญาแค่ไหนนะ แต่คุณก็หนีไม่พ้นวิบากกรรม มันอาจจะทำให้คุณถูกหลอกถูกโกงได้บ่อยมากๆเลย สูญเสียเงินทอง บางคนโดนภัยธรรมชาติอำนาจมืดสิ่งเร้นลับนะคะอ่าคนมิจฉาชีพหรือว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยจะโดนหลอกโดนถูกหลอกถูกโกงเยอะมาก ต่อให้คุณฉลาดนะ ต่อให้คุณมีปัญญาขนาดไหนนะ คุณก็หนีไม่พ้น อืม เพราะอะไรรู้ไหมด้วยด้วยวิบากกรรมที่เขากำลังจะส่งผลน่ะ มันจะต้องเอาให้ได้อะมันเป็นแบบนั้น ก็จะทำให้คุณถูกหลอกอยู่ดี เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะคะ คุณมักจะเจอเกี่ยวกับพวกมิจฉาชีพอะไรเข้ามาพัวพันในชีวิตเยอะ หรือคนหลอกคนโกงเยอะ เนี่ยมักจะเจอแบบนี้นะคะ จะหลอกได้ไม่ได้เนี่ย อันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่กรรมของแต่ละคนและมันไม่เท่ากัน บางคนก็หลอกได้ โดนไปมาก โดนไปน้อย หรือไม่โดนเลย รู้ทันก่อน อะไรแบบเนี้ย มันแล้วแต่เลยนะ ระวังตรงนี้ไว้ก็แล้วกัน อย่าทำสิ่งที่ไม่ดี มาดูกันต่อนะคะ อีกหนึ่งสำรับ มาดูซิสำรับนี้จะบอกอะไรนะคะ เบื้องบนคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับตัวคุณและจะสื่ออะไรนะคะ นางสีดา พญาราชสีห์ โอ้ กามเทพมาอีกแล้วอ่ะ พระแม่โพธิ์ศพ อ่า ไพ่รวยมาอีกแล้วเห็นไหมนั่งอยู่บนกองเงินกองทอง ธนูนี่จะเป็นคนที่หาเงินง่ายนะ อืม หาเงินง่าย จิตใจดีอยู่แหละนะ มองโลกในแง่ดี แบบนี้มองโลกแจ่มใสมีนี่ ชาวราศีมีนขึ้นมาเลยนะคะ เป็นไพ่แห่งเขาเรียกอะไรนะ ความน่ารัก ความสดใส ความเรียบง่าย ร่มรื่นร่มเย็น การมองโลกดี มองโลกแบบรักสงบสันติ จะเป็นแบบนั้นนะคะ เรียกว่ามันบ่งบอกถึงในด้านจิตใจอ่ะ เป็นคนที่จิตใจดี อันนี้คือสิ่งที่เบื้องบนเขามองคุณเนาะ เออ แต่ความภายนอกบางคนก็สง่าผ่าเผยมากๆเลย แล้วก็ส่วนมีในเรื่องของอำนาจธนูเนี่ยนะคะ มีอำนาจมีความเป็นผู้นำนะไพ่แห่งราศีสิงห์ขึ้นมานะคะ อ่า ไพ่แห่งผู้นำ ไพ่แห่งฤทธิเดช อำนาจ ความยิ่งใหญ่ ความเป็นใหญ่ ธนูจะเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็เชื่อมั่นในความเก่งกล้าสามารถของตัวเอง กล้าได้กล้าเสียกล้าลุยกล้าแลกนะ ธนูไม่ใช่เล่นๆนะเนี่ยนะคะ อืม แล้วก็น่าเกรงขามด้วย แล้วเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ใครนะ ไม่ยอมแพ้ใคร ไม่ยอมแพ้อุปสรรคหรือปัญหาใดๆทั้งสิ้น พร้อมจะเดินหน้าลุย อืม พร้อมจะเดิน จะเดินหน้าลุยเป็นคนอย่างนั้น มีความทะเยอทะยาน มีความกระตือรือร้น แล้วก็ตรงไปตรงมา อืม จะเป็นแบบนั้นเลยนะแล้วหลายๆอย่างสิ่งที่คุณทำเนี่ย ก็จะได้รับการยกย่องด้วยเหมือนกันนะคะธนูจะว่าไปมีหลายบุคลิกก็หลายบุคลิกนะ นะคะบทที่จะดู พับเพียบเรียบร้อยอ่ะหรืออาจจะแบบแบ่งเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ได้นะคะบทที่จะเรียบร้อยอ่ะก็ดูเรียบร้อยนะอืมจะเป็นแบบนั้นดูนิ่งๆดูสุขุมรอบคอบเยือกเย็นเนี่ยจะเป็นอาการนี้ด้วยเหมือนกันนะคะส่วนใหญ่เป็นไพ่แห่งรักพวกรักสงบขึ้นมานะโลกส่วนตัวสูงเหรออืม เนี่ยจะเป็นแบบนี้ มีกามเทพขึ้นมาอีกแล้วกามเทพขึ้นมาสองใบเลยนะคะบ่งบอกอะไร บ่งบอกถึงความโชคดีเกี่ยวกับความรักไง <laughs> วุ่นวายเกี่ยวกับความรักนะหรือความรักเข้ามาเยอะแบบนี้ก็ได้นะคะเออเจอความรักเยอะแยะมีคนเข้ามาชอบเยอะคือเป็นไพ่แห่งเสน่ห์แม่หมอต้องบอกเลยนะคะเป็นไพ่แห่งเสน่ห์เป็นไพ่แห่งการตกหลุมรักหรืออีกอย่างตัวคุณเองนั่นแหละมักจะเป็นคนที่ตกหลุมรักคนง่าย นะคะเห็นปุ๊บเนี่ยก็รักปั๊บเลยนี่มันเป็นแบบนี้หรือรักอย่างรวดเร็วแบบนี้ก็ได้มันเป็นไพ่แห่งความรักไพ่ความเสน่หา มันจะเป็นอย่างนั้นถ้ารักใครนี่ก็อาจจะรักปักอกรักปักใจลุ่มหลงมัวเมาเลยนะอืม เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้อ่ะมาดูกันต่อนะคะ <coughs> มาดูต่อค่ะเบื้องบนคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับชาวธนูนะคะ อืมมองยังไงคิดเห็นยังไงแล้วก็จะสื่ออะไร โอ้ชายมากรักอืมพระแม่นางกวัก พระพุทธ พระจันทร์ แล้วก็พิมพิลาไลย ธนูส่วนใหญ่จะไม่ค่อยแข็งกร้าวเท่าไหร่เนาะแต่แต่ถ้าเกิดโมโหอีกเรื่องนึงนะแต่โดยโดยทั่วไปแล้วถ้าเป็นแบบใช้ชีวิตปกติแม่หมอมองว่าคุณค่อนข้างที่จะดูไปในแนวอ่อนโยนนุ่มนวลซะด้วยซ้ำอืมเป็นแนวแบบไม่มีพิษไม่มีภัยดูใจดีอ่ะจะเป็นแนวนั้นแต่ถ้าโมโหขึ้นมานี่ร้ายร้ายนะแม่หมอต้องบอกเลยว่าไม่ยอมนะเออเหมือนสีดาลุยไฟอ่ะเอาไงเอากันนะกล้าได้กล้าเสียตายเป็นตายอ่ะเออจะเป็นอาการนั้นเลยนะคะ อืม ธนูเนี่ยทำงานที่เกี่ยวกับ ทหารตำรวจ สตันแมน เอออะไรนะนักดับเพลิงอะไรพวกเนี้ยที่มันท้าทายได้ด้วยนะเออคุณใจถึงอยู่เออต้องบอกว่าชาวธนูเป็นคนใจถึงด้วยนะอืมคือมีหลายหลากหลายบุคลิกผสมผสานในตัวของคนคนเดียวกันแต่ส่วนใหญ่คนที่เห็นน่ะจะเห็นในรูปแบบความนิ่มนวลความอ่อนโยนความอ่อนไหวจะเป็นแบบนี้นะไม่ไม่ใช่อ่อนไหวแล้วแต่แบบอ่อนโยนจะเป็นในแนวนี้มากกว่าไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายเป็นผู้หญิง นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นในรูปแบบนั้น แต่แต่จะนึกไม่ถึง จะนึกไม่ถึงเลยว่าอีกมุมหนึ่งของชาวธนูเป็นได้แบบนี้เลยนะ ห้าวหาญได้ขนาดนั้นเลยนะ เออ เป็นทหารเป็นตำรวจได้ เป็นทำอะไรที่เสี่ยงๆได้ เพราะเป็นคนที่อย่างที่แม่หมอบอกอ่ะ กล้าได้กล้าเสียกล้าลุยนะคะ ตายเป็นตายเนี่ยเป็นคนแบบนั้น อืม เสน่ห์ก็มากมายเหลือล้นบอกได้เลย บางคน บางคนก็รูปร่างดีนะคะอ่ารูปร่างดีแบบนี้ แต่แต่เสน่ห์ไม่ต้องพูดถึงหน้าตาจะเป็นยังไงพักไว้เลย แม่หมอบอกงี้เลยนะ แต่เสน่ห์นี่คือแบบสุดๆเหลือล้น คุณดูนะไพ่ที่เกี่ยวกับความรักขึ้นมาเยอะมากนี่ชาวราศีเมถุนเห็นไหม เออส่วนใหญ่ธนูจะเป็นคนที่ต้องระวังเรื่องความรักจะลุ่มหลงในเรื่องของความรักมากๆจนขาดถึงขั้นขาดสติเลยนะ ถ้าเป็นเรื่องความรักเนี่ย จะถ้ารักใครจะลุ่มหลงใครจะลุ่มหลงคนคนนั้นแบบขาดสติจะเป็นแบบนี้ อืม มีดาวพุธมีดาวจันทร์ขึ้นมานะคะ เรื่องเงินไม่ขาดเลยนะคะ เรื่องเงินไม่ขาดแล้วฉลาดการพูดด้วย นะคะ การพูดการจาติดต่อค้าขายทุกอย่างเก่งมาก เป็นคนพูดเก่ง เป็นคนพูดดี เป็นคนรู้จักพูด เข้าใจพูด พูดจาโน้มน้าวจิตใจคนอื่น หรือว่ามีปฏิภาณไหวพริบในการพูดในการประชาสัมพันธ์ มีวาทศิลป์เป็นเลิศ นี่จะเป็นแบบนั้น เป็นคนที่รักอิสระเสรีชอบใช้ชีวิตอย่างอิสระท่องเที่ยวเดินทางผจญภัย เรียนรู้โลกกว้างมีความเป็นตัวของตัวเองสูง นี่มักเป็นแบบนั้นนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็เป็นคนที่เหมือนกับว่าโลกดึงได้ง่ายด้วยเหมือนกันนะ เข้าใจไหมมันเหมือนกับว่าถ้าโลกเขาไหลไปทางไหน คุณก็ไปทางนั้น ไปง่ายอ่ะ จะเป็นคนแบบนั้น เหมือนอารมณ์ศิลปินอ่ะ จะอ่อนไหวไปได้ง่ายๆด้วยเหมือนกัน นี่จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ โอเค แม่หมอก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้เนาะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ รวมไปถึงคอมเมนต์ด้วย ขอให้คุณมีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ